สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนนะครับถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาจากการเปิดไพ่ยิปซีก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับผู้ใดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอยนก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับวันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการงานนะครับกับการเปิดไพ่เป็นหลักๆนะครับเก้าใบนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมาย ถ่ายทอดผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับจะเป็นไปในรูปแบบใดที่ส่งผลถึงรายได้รายรับผลประโยชน์ของท่านด้วยนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ The Lovers นะครับก็ การงานของท่านนะครับที่ดูแลด้วยความรักด้วยความใส่ใจและก็เพื่อนร่วมงานในองค์กรหรือทำงานร่วมกับผู้อื่นก็เป็นในทิศทางที่มีความรักสามัคคีส่งเสริมกันในทิศทางที่ดีนะครับรู้ใจกันในทิศทางที่ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จเดียวกันนะครับด้วยความกลมเกลียวแต่ช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับในช่วงกลางวันนี้ที่ชาวราศีเมษอาจจะมีสถานการณ์ของการต้องตัดสินใจต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาด้วยนะครับอาจจะได้เกี่ยวกับการงานนะครับที่กับเลือกกับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือในเรื่องระหว่างงานกับงานด้วยกันงานเก่างานใหม่ธุรกิจเก่าธุรกิจใหม่บางท่านนะครับที่อาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับเพื่อเลือก หาเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งที่มีเข้ามานะครับหรือบางท่านก็มีโอกาสนะครับในการที่มีงานอาชีพอยู่มั่นคงอยู่แล้วหรือมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วอาจจะมีอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมีการตัดสินใจที่จะเพิ่มเส้นทางอาชีพใหม่เข้ามานะครับหรือไม่ก็มีการเส้นทางอาชีพที่เป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรใหม่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมอะไรด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เข้ามาเสริมเพื่อความมั่นคงความแข็งแกร่งความรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ <coughs> ผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับไพ่ใบต่อมานะครับสี่เหรียญนะครับก็ การงานที่จะเกิดความมั่นคงความสำเร็จที่เป็นเสถียรที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์รายได้รายรับที่ท่านมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความรุ่งเรืองสี่เหรียญในภพของที่สองนะครับในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของท่านโดยเฉพาะนะครับในภพกดุมภะที่มาจากผลการงานความสำเร็จนะครับที่มีความมั่นคงเสถียรที่ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ท่านได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปในการที่จะเพิ่มพูนทางการเงินทรัพย์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปทรัพย์สินในอนาคตที่มั่งคั่งมั่งมีสีสุขต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The High Priestess นะครับ ความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับที่มีความรู้ดั้งเดิมความรักความรู้ที่สามารถนำพาการงานธุรกิจของท่านสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่สำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับเก้าถ้วยนะครับ แม้ว่าบางท่านท่านอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงมีการอาเคไปบ้างในบางจุดบางเวลานะครับที่ไป ใส่ใจหรือไปโฟกัสกับบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานนะครับบางทีก็หลงหลงลืมลืมงานอะไรไปบ้างแต่ก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ที่ที่พึงปรารถนานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนให้อยู่ในสายตาอย่างต่อเนื่องนะครับเจ็ดเหรียญนะครับผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับความสำเร็จอะไรที่มีเปลี่ยนพยายามมาก่อนหน้านี้นะครับลงทุนเอาไว้วางโครงการดำเนินการเอาไว้นะครับแล้วก็กำลังรอผลประโยชน์นะครับก็กำลังจะสำเร็จเติบโตเข้ามาในทิศทางที่ดีใน ที่ท่านต้องระมัดระวังนะครับที่ขึ้นมาในภพของ อารินะครับศัตรูสำคัญของชาวราศีเมษในช่วงเก้าวันนี้นะครับในเรื่องของการคิดมากนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังที่จะเป็นเรียกว่าศัตรูสำคัญให้กับตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษต้องสร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นในทุกๆวันนะครับที่จะได้ไม่บั่นทอนในเรื่องของสุขภาพและจิตใจของท่านนะครับเพราะบางทีนั้นท่านคิดเกินเหตุจนเกินไปนะครับที่บางทีก็ไม่มีอะไรที่เข้ามาให้เป็นปัญหาแต่ว่าท่านนั้นกังวลและก็คิดนะครับอาจจะ ทำให้ด้วยความจิตใจไม่แจ่มใสไม่เบิกบานก็ได้เพราะว่าการงานธุรกิจของท่านที่ดำเนินการอยู่นั้นเป็นไปตามระเบียบตามขั้นตอนนะครับที่มีความเป็นเสถียรในทิศทางที่ดีนะครับที่มั่นคงที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับแต่ว่าด้วยบางทีท่านไปวิตกกังวลกับสถานการณ์อะไรที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่หลายๆเรื่องที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ท่าน คิดมากคุณคิดเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในระบบระเบียบนะครับดาบถูกวางไว้ตาม ระเบียบเรียบร้อยไม่เป็นปัญหาในการที่จะส่งผลทำให้เกิดความยุ่งเหยิงยุ่งยากอะไรไม่จะไม่ได้ส่งผลของการพุ่งเป้าที่จะทำอันตรายให้กับชาวราศีเมษแต่อย่างใดนะครับแต่อาจจะด้วยจิตใจของท่าน ที่ไปกังวลกับหลายๆเรื่องนะครับหรือบางทีสิ่งสำคัญก็คือ อารมณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับที่ The High Priestess ขึ้นมาอาจจะมาจากด้วยสังคมรอบข้างก็ได้นะครับที่เป็นพลังกดดันหรือบางทีก็เพื่อนฝูงนะครับที่เข้ามาเป็นพลังกดดันที่ทำให้อารมณ์เปลี่ยนแปลงนะครับหรือ บางคนก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วงของวัยทองนะครับที่อาจจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเป็นศัตรูสำคัญนะครับที่เป็นอริที่ทำให้ท่านนั้นต้องพยายามสร้างพลังเบิกบานแจ่มใสให้เกิดขึ้นมาในแต่ละวันนะครับจะได้เป็นพลังที่จะส่งเสริมให้ท่านทำงานด้วยความสดชื่นแจ่มใสตลอดเวลาและก็จะดึงดูดดีๆเข้ามาที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับที่จะ สร้างความมั่นคงนะครับคนในครอบครัว นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนทำให้ท่านมีความสุขแจ่มใสได้ในทิศทางที่ดีรถราบ้านช่องอะไรที่ใช้อยู่นะครับก็เกื้อกูลอำนวยประโยชน์ในการที่ส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จนะครับและก็ไม่ว่าใครที่มีบุตรนะครับก็มีคุณค่าต่อจิตใจของท่านในทิศทางที่ดีหรือบุคลากรที่เป็นลูกน้องบริวารนะครับก็เป็นพลังส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับท่านอย่างมั่นคงนะครับในการที่จะส่งผลให้เกิดผลประโยชน์ผลได้รับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจากตัวราศีเมษเองนะครับที่เป็น ตัวหลักนะครับในการที่จะต้องตัดสินใจกับสถานการณ์บางอย่างเพราะมีบางบางทีบางอย่างนั้นอาจทำให้ตัดสินใจเลือกนะครับเลยทำให้มีความวิตกกังวลนั่นเองนะครับที่ทำให้ชาวราศีเมษต้องพยายามทำความเข้าใจในสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์การงานธุรกิจด้วยความรู้ด้วยความ หาด้วยความเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับเพื่อจะทำให้ตัดสินใจอะไรออกมาแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ความแจ่มใสเบิกบานเป็นพลังนะครับที่ดีไม่ว่าจะราศีใดก็ตามนะครับทุกๆท่านนะครับในแต่ละวันสร้างพลังสดใสแจ่มใสขึ้นมานะครับก็จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจในทุกๆรูปแบบนะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองได้อย่างราบรื่นแต่ถ้ามีความขุ่นข้องหมองมัวกังวลนะครับก็ย่อมจะเหมือนเจอต่างตันนะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับที่มีเข้ามาเก้า ไม้เท้านะครับอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้ ชาวราศีเมษกลุ้มก็ได้ถ้าใครที่มี คู่รักคู่ชีวิตนะครับคู่ครองอาจจะเป็นปัญหานะครับที่อาจจะมีในความรักความสัมพันธ์เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่วกๆเวียนๆเข้ามาซ้ำซากนะครับที่ทำให้ได้รับความรู้สึกที่บางครั้งบางท่านก็รู้สึกล้านะครับในการที่จะไปดูแลการงานอันนี้ก็ต้องแยกให้ออกนะครับในสถานการณ์ของความรักในครอบครัวคู่ครองกับหน้าที่การงานต้องแยกกันให้ออกหรือบางที เป็นตรงข้ามนะครับที่คนคบอะไรอยู่ก็ได้นะครับที่เข้ามาหรือหุ้นส่วนอาจจะเป็น สร้างปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่ทำให้ชาวราศีเมษเจอในช่วงนี้แล้วก็ทำให้เกิดมาคุ้นคิดก็ให้ แยกสถานการณ์ออกให้ออกนะครับว่า งานกับความรักความสัมพันธ์นั้นบางทีมันคนละเรื่องกันไม่ควรนำมาพัวพันกันนะครับเมื่อเวลาทำงานก็ปล่อยสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ไว้นะครับเมื่อเวลาหมดหน้าที่งานเราก็ปล่อยงานไว้กับที่การงานนะครับแล้วก็นำไปบ้านด้วยพลังสดใสนะครับก็จะได้ไม่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับก็จะทำให้ แยกกันคนละอย่างก็ทำให้ทุกสถานการณ์เดินดำเนินชีวิตไปด้วยความสดใสในทิศทางที่ดีกำจัดปัญหาต่างๆได้นะครับหนึ่งดาบนะครับใน ภพของมรณะไม่ว่าอะไรจะส่งผลให้เกิดความเสียหายให้เกิดการอ่อนแอให้เกิดการเจ็บป่วยทางธุรกิจการงานของท่านนะครับที่จะมีเข้ามาเป็นตัวปัญหานั้นท่านก็จะสามารถฟันดาบแก้ไขตั้งแต่ดาบแรกนะครับก็ทำให้ทุกอย่างนั้นอุปสรรคปัญหานั้นสงบลงนะครับแล้วก็ พุ่งหน้าด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งในการที่จะไปสู่ความเป็นยอดมะกอกสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็ความสมดุลอกเหรียญนะครับเกิดขึ้น กับความที่จะนำมาสิ่งที่ดีดีนะครับที่เกิดขึ้นความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับท่านอาจจะวางระบบระเบียบไว้เป็นแบบแผนในทิศทางที่ดีการดำเนินการอะไรมาก่อนหน้านี้นะครับก็วางอย่างสมดุลอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีก็ทำให้จะเกิดผลสำเร็จเข้ามาต่อเนื่องต่อไปที่สมกับการรอคอยสมกับการลงทุนสมกับความพยายามนะครับและก็การวางระบบระเบียบในช่วงนี้ท่านอาจจะจัดระบบการกระจายงานที่คู่ควรที่เหมาะสมหกเหรียญนะครับรู้จักมอบ หน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดให้กับผู้หนึ่งผู้ใดกับความเหมาะสมเพื่อให้การงานนั้นรื่นไหลไปอย่างเหมาะ เจาะอย่าง สมกับเวลาสมกับความที่ควรจะสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเลือกสถานการณ์อย่างๆเพื่อมอบบางอย่างนะครับให้กับใครก็ได้ไม่เอาในเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งบางคนนั้น การงานธุรกิจที่บางทีไม่ค่อยรื่นไหลนะครับซึ่งบางทีก็อยู่ในก็เรียกว่าในลักษณะบางทีบางคนก็เป็นลูกน้อง ของเจ้าของอ้างเจ้าของหุ้นส่วนเจ้าของบริษัทอะไรด้วยกันนะครับแต่ว่ามีคนละตำแหน่งกันนะครับแต่ด้วยความที่ผู้เป็นเจ้านายที่อยู่ในระดับเหนือกว่านะครับบางทีก็มีความลำเอียงกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับแล้วก็ มักจะไม่ค่อยพึงพอใจแล้วก็มอบสิ่งที่ยากๆหรือโยนงานเข้าไปให้มากกับกับคนคนหนึ่งนะครับเพื่อเรียกว่าโดยความไม่พึงพอใจนั่นเองเรียกว่าเอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องความเป็นส่วนตัวรู้สึกส่วนตัวก็มาเกี่ยวข้องนะครับก็เลยทำให้งานบางทีก็ สควรที่จะไปอยู่กับคนที่มีความรู้ความสามารถกับงานชิ้นนั้นนะครับแต่กลับไปอยู่กับด้วยอีกคนหนึ่งไปหมกไปดองอะไรไว้มากมายแล้วก็ทำให้การงานนั้นไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นการกระจายงานที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะครับก็ทำให้เกิดการล่าช้าแต่ว่าช่วงนี้ท่านจะวางระบบระเบียบตัดสินใจในทิศทางที่ดีที่คู่ควรนะครับรู้จักว่างานใดควรจะมอบให้กับใครควรจะอยู่ในตำแหน่งตรงไหนที่จะทำให้ลื่นไหลคล่องตัวในทิศทางที่ดีการกระจายงานอย่างมีระบบระเบียบก็ส่งผลให้การงานเดินหน้าสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขในทิศทางที่รวดเร็วนะครับก็สู่ความสำเร็จสู่ความสมหวังนะครับเมื่อได้รับปัญหาได้รับการแก้ไขตัดจบตั้งแต่ตอนแรกนะครับความสำเร็จสมปรารถนาก็เข้ามาเติมเต็ม นะครับสู่ความรุ่งเรืองที่จะส่งผลความเป็นเสถียรที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปไพ่ไทยสำรับนะครับใบแรกนะครับ Wheel of Fortune นะครับก็ถ้าเปรียบถึงใบที่สิบในการเปิดออกมาอ่านนะครับก็เป็นใบในภพของคัมมะในเรื่องการงานธุรกิจหน้าที่ของท่านโดยเฉพาะนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยความ รู้จักจัดระบบระเบียบไม่ว่าจะทำงานเพียงคนเดียวก็ตามนะครับเป็นงานส่วนตัวก็รู้จักวางระบบระเบียบนะครับว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังอะไรเหมาะสมก่อนอะไรเหมาะสมทีหลังนะครับก็รู้จักวาง ระบบระเบียบแบบแผนที่ดีก็ส่งผลให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าในทิศทางที่ดีที่ไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาที่ส่งผลนะครับในลาภะ ความมีลาภอันรุ่งเรืองนะครับก็ความสำเร็จที่เกิดจากการบริหารที่มีคุณภาพของท่านนะครับราชินีถือเหรียญที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทิศทางการ ผลประโยชน์ผลรายรับจากความสำเร็จและก็ไพ่ใบต่อมานะครับที่เปิดถ้าเป็นใบที่สิบสองแต่เป็นไพ่ไทยสำรับใบที่สามนะครับก็ในภพของสิบสองก็ความวินาศนะครับที่จะความเสียหายแต่ท่านจะมีแต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับความเป็นราชาถือเหรียญที่มีกลยุทธ์มีคุณภาพในการบริหารจัดการที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงรุ่งเรืองที่จะส่งผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีทำให้มีความแข็งแกร่งไม่มีส่งผลอะไรที่จะเสียหายนะครับโชคลาภที่เกิดขึ้นจากการบริหารการงานธุรกิจที่มีความสำเร็จสร้างความแข็งแกร่งมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทาง ที่ส่งผลได้รับผลประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลระยะยาวอย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้มีความแข็งแกร่ง แข็งแรงแข็งแกร่งไม่มีอะไรที่จะทำให้มีความเสียหายนะครับและก็ในใบสรุปนะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรุ่งเรืองต่อเนื่องนะครับความเติบโตเข้ามาทำให้ชาวราศีเมษได้รับนะครับผล สำเร็จที่เกิดขึ้นสมปรารถนาในทิศทางที่เดเวอร์นะครับก็โลกทั้งใบแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั้นนะครับอยู่ในกำมือของชาวราศีเมษนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ส่วนตัวธุรกิจ สื่อสารออนไลน์ทางโลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับหรือธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับธุร เรื่องผลเกษตรกรรมอะไรก็ตามแต่ที่สร้างความเจริญเติบโตนะครับในการที่ขยับขยายส่งออกนอกกับผลผลิตนะครับหรือความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับที่ ขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีเมษนะครับก็สมปรารถนาสมหวังในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับที่ จะส่งผล เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับที่นำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้ คนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่มีโอกาสในการที่จะได้รับโอกาสดีๆนะครับกับการเริ่มต้นมีอาชีพต่อไปที่จะมีรายได้นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะรอมาด้วยความ ล้าพอสมควรนะครับที่การงานไม่มีโอกาสได้มีอาชีพเสียทีนะครับรอมาด้วยความล้าคิดมากคุ้นคิดอะไรต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่ถูกหยิบยื่นดีๆเข้ามานะครับที่จะไปสู่ของความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่าจากการว่างงานก็ไปสู่การเติบโตเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับความเติบโตก็คือได้มีงานทำนั่นเองแล้วก็จะมีรายได้รายรับต่อไปนะครับที่บางทีได้รับโอกาสที่ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับหรือบางคนมีโอกาสเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีหน้าที่การงานเข้ามา มีตำแหน่งบ้างอะไรต่างๆก็ยื่นโอกาสดีๆให้กับคนว่างงานนะครับมีโอกาสในการเริ่มต้นของการที่จะมีอาชีพมีรายได้ต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับจากราศีเมษนะครับว่าการเงินของท่านในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมนี้นะครับการเงินจะเข้ามามากน้อยมั่นคงแค่ไหนเพราะในเรื่องของการงานนั้นความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลนะครับบ่งบอกว่าจะมีเงินเข้ามาสู่การมีเก็บมีออมต่อไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แต่เงินที่เข้ามาแล้วท่านจะ รักษาผลประโยชน์ไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับและมีอะไรที่จะตักเตือนจากไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit นะครับก็เรียกว่ามีความสันโดษนะครับในช่วงนี้พึงพอใจกับสถานการณ์การงานที่สร้างรายได้ได้รับเข้ามาอย่างพึงพอใจนะครับก็ ไม่ได้ มีการที่จะส่งผลให้มีไปเรื่องของดิ้นรนในความละโมบโลภในเรื่องของการที่จะ ไปสร้างปัญหาทางการเงินให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าผลรายได้รายรับที่เข้ามา ด้วยความแจ่มใสด้วยนำพาชีวิตสู่ความสดชื่นก็พึงพอใจในสถานการณ์นั้นในทิศทาง ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่หาเงินเก่งมานะครับในช่วงนี้ The Magician นะครับที่ท่านนั้นจะสามารถดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยพลังวาจาด้วยพลังการสื่อสารด้วยพลังความ มีศักยภาพของท่านนะครับเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนะครับนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสต่อเนื่องในทิศทางที่ดีหาเงินด้วยความลื่นไหลคล่องตัวแล้วก็หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสสำคัญสำคัญทางการเงินที่เป็นก้อนโตๆนะครับที่บางท่านอาจจะมีโครงการอะไรใหญ่ๆในการงานนะครับที่จะสร้างผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ กับก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางการเงินที่ยิ่งใหญ่นะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการมีโชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้นะครับที่มีถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับเป็น โชคลาภลอยดวงฟลุกๆที่อาจจะด้วยผลบุญของท่านนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับส่ง ผล ประโยชน์ เข้ามาตอบ แทนนะครับบางทีท่านที่ปฏิบัติดีนะครับปฏิบัติชอบรักษาศีลห้าอยู่เป็นประจำปฏิบัติหลักธรรมห้าอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับพลังที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ความเมตตาปราณีนะครับเกื้อกูลเกื้อหนุนส่ง โชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาให้เป็นที่ชื่นอกชื่นใจเป็นของขวัญกับคุณงามความดีของท่านก็ได้นะครับในช่วงนี้ที่จะได้รับเข้ามานะครับหรือไม่ก็ถ้าไม่เกี่ยวกับโชคลาภลอยฟลุกๆก็จะได้รับโครงการใหญ่ๆนะครับที่จะมีการเริ่มต้นที่จะสร้างผลประโยชน์ผลได้ได้ได้รับเข้ามานะครับเพราะว่าเดิมมีจิกเชียนโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาที่จะได้ผลประโยชน์ผลรายรับที่สู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับและก็ ในเรื่องของการงานก็ไพ่ใบที่สองก็ในภพของกดุมภะในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินทรัพย์สินนะครับที่ทำให้ท่านมีความเป็นเสถียรมั่นคงกับความสำเร็จในการในโครงการงานธุรกิจของท่านที่จะดึงดูดรายได้ได้รับเข้ามาให้มีเหลือเก็บเหลือใช้นั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับกับบางโครงการที่เริ่มต้นที่จะไปสู่ของความ รุ่งเรืองนะ The Lover นะครับก็ขึ้นมาด้วยนะครับเหมือนกับการงานใบแรกนะครับที่ The Lover ขึ้นมานะครับในเรื่องของ การเงินที่เข้ามาเติมเต็มบางตัวบางท่านนะครับถ้าไม่มีโชคลาภแบบก้อนใหญ่ๆก็เข้ามาได้พอรับปานกลางได้เช่นกันนะครับแล้วก็แล้วแต่พื้นฐานของแต่ละคนนะครับในการที่จะมีดวงถ้าเกี่ยวกับความมีโชคลาภลอยนะครับแล้วแต่พื้นฐานดวง พื้นฐานของแต่ละคนจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ คนที่พื้นฐานดีนะครับก็มีโอกาสในการที่จะมีโอกาสโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับส่วนบางคนที่พื้นฐานอาจจะไม่ดีเท่าบางท่านก็อาจจะมาเข้ามาปานกลางนะครับก็เป็นที่พึงพอใจได้นะครับ หรือบางคนก็มีเส้นสายการอาชีพหลายๆเส้นทางนะครับที่มีรายได้รายรับทางการเงินเข้ามาเติมเต็มตัวความรุ่งเรืองแล้วก็ใบใบที่ ห้าใบสุดท้ายนะครับที่เปิดออกมาสามไม้เท้านะครับการงานที่จะเดินเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ดึงดูดเงินนะครับขยายอาณาเขตขยายกว้างขวางความเติบโตเอินทราต่างประเทศนะครับที่ดึงดูดเข้ามากับความเติบโตไปสู่ระดับต่างชาตินะครับทำงานร่วมกับชาวต่างชาติในการทำธุรกิจใดๆหรือวาจาของท่านนะครับที่เป็นทรัพย์หรือการทำงานทางโลกโซเชียลนะครับก็วาจาที่จะดึงดูดเงินเข้ามานะครับตั้งไพ่สองใบนี้เด่นไปเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจานะครับความ เติบโตที่ดึงดูดการเงินเข้ามาให้กับชาวราศีเมษในทิศทางที่รุ่งเรืองแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับภายใต้สำรับขึ้นมาอาจมีแปดดาบนะครับมีสภาวะที่ต้องเตือนนะครับด้วยความกดดันทางการเงินที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยบางท่านนั้นอาจจะในเรื่องของ การเงินที่ไป เกี่ยวข้องกับผู้อื่นแทนนะครับโดยที่ท่านไม่รู้แจ้งเห็นจริงนะครับที่มีอะไรที่มันกลุ่มกลุ่มเครือเครือต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาขอร้องให้ไปค้ำประกัน อะไรก็ตามนะครับหรือใครมาขอร้องให้ไปรับรองทางการเงินหรือขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินใดๆก็ตามถ้าท่านไม่กระจ่างชัดในสถานการณ์ต่างๆก็ไม่ควรที่จะจ่ายเงินออกไปนะครับในสถานการณ์เหล่านั้นหรือไปรับรองกับผู้หนึ่งผู้ใดโดยที่ท่านอาจจะพลาดท่าแล้วก็เป็นผู้ที่ ไปชดใช้แทนในภายหลังได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเส้นทางของการเงินกับความสำเร็จนะครับสิบเหรียญนะครับที่จะนำมาซึ่งความสมดุลความมั่นคงทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีให้กับชาวราศีเมษนะครับ และก็อย่างที่กล่าวสิบเหรียญขึ้นมาก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับบางท่านก็ ทางมรดกทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือโชคลาภลอยที่เข้ามาเติมเต็มที่สร้างความมั่นคง ให้ท่านนั้นมีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์เงินตราจากต่างประเทศก็เข้ามานะครับความสำเร็จที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับมันจะรู้ป้ายใต้สำรับต่อไปราชาถือเหรียญนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ขึ้นมาป้ายใต้สำรับเหมือนกันในเรื่องการงานการเงินนะครับที่ราชาถือเหรียญขึ้นมานะครับสู่ความสำเร็จที่นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะผลประโยชน์ที่ได้รับการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับ ห้าใบเช่นกันพอคร่าวๆนะครับในสถานการณ์ของความรัก justice นะครับหลายท่านมีโอกาสในเรื่องของการที่จะทำนิติกรรมตามกฎหมายเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในช่วงนี้ในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับที่ยังไม่เคยจดทะเบียนสมรสหรือคนที่กำลังคบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง วันที่หนึ่งถึงเก้านี้ด้วยนะครับที่อาจจะมองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันที่จะสร้างความมั่นคงเก้าเหรียญนะครับที่จะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการตกลงปลงใจในการ จูงไม้จูงมือไปนะครับจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามนิติตามกฎหมายนะครับก็สร้างความมั่นคงแน่ใจ อย่างถาวรให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยกระดับของความเติบโตความรักความสัมพันธ์นะครับเด็กถือไม้เท้า ถ้าสภาวะความรักความสัมพันธ์ของใครก่อนอันนี้นะอยากกลับอยู่ในสภาวะของการที่ในดินแดนแห่งความแห้งแล้งขาดความสดชื่นในความสัมพันธ์นะครับก็จะเติมเต็มความรู้สึกที่ดีๆที่จะให้ผลิใบสู่การออกดอกออกผลในความรักความสัมพันธ์ที่เบิกบานต่อไป นะครับที่จะนำมาซึ่งความสุขอาจจะเติมพลังแห่งกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาการเติบโตนะครับราชินีถือเหรียญนะครับการมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่าง มี ใส่ใจนะครับก็ทำให้ ต่างฝ่ายรู้ถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงนะครับก็ส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าสู่ความสดใสมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสของการมอบอะไรที่ดีๆอย่างมีคุณค่าให้เกิดขึ้นนะครับหรือโอกาสที่จะสร้าง พลังดีๆนะครับซึ่งบางท่านบางคู่นะครับบาง ที่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาบั่นทอนต่อจิตใจนะครับทำให้เสียความรู้สึกอะไรบ้างทำให้มีอาการเจ็บปวดในความรู้สึกในจิตใจของการใช้ชีวิตคู่หรือคบกันอยู่นะครับก็อาจมีสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับแต่ก็เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ออกไปก็มีการสร้างกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อเป็นการพลิกโอกาสจากความเจ็บปวดนั้นที่จะไปสู่ของความสุขความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่จะนำมาซึ่งความเติมเต็มสู่ความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ในความรักที่เติบโตมากยิ่งกว่าเดิมที่จะไปสู่ของการรู้สึกอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงที่จะมาซึ่งความสุขนะครับเพื่อเป็นการเติมเต็มด้วยกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับกับการเริ่มต้นที่มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมใช้คำพูดที่ดีๆที่เป็นบางคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะใช้คำวาจาที่ไม่น่าฟังไม่รื่นหูนะครับเป็นคำหยาบบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็สร้างปัญหาให้เกิดความบั่นทอนต่อจิตใจนั่นเองก็อาจจะมีการสร้างโอกาสอะไรดีๆนะครับพูดวาจาที่เป็นปิยวาจามัทุรสวาจานะครับหรืออะไรที่ไม่เคยมอบให้ที่เป็นความรู้สึกดีๆนะครับการปฏิบัติก็มอบมาให้เป็นรู้สึกมีคุณค่าต่อจิตใจหรืออาจจะเติมด้วยพลังของขวัญของกำนันที่อาจจะเป็นสิ่งของหรืออะไรเป็นเงินเป็นทองอะไรก็ได้ที่ไม่เคยมอบให้นะครับแต่ว่ามอบแม้จะไม่มากมายอะไรก็ตามแต่ก็สร้าง พลังของความมีคุณค่าทางจิตใจนะครับที่เป็นการพลิกสถานการณ์ อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อให้ออกจากสภาวะที่มันเป็น ความรู้สึกหม่นหมองต่อจิตใจนะครับอะไรที่เป็น การหนาวเหน็บนะครับที่อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกันลิบลี้เหลือเกินเพื่อพลิกสถานการณ์เหล่านี้นะครับก็เสริมเติมเต็มแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงที่คุยกันด้วยความเข้าใจที่ความ เป็นเสถียรมั่นคงต่อไปสามเหรียญที่จะเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ต่างๆที่ดีๆเพื่อพลิกจากความเจ็บปวดนั้นไปสู่ของความสุขที่จะเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนก็ไม่ มีความกังวลไม่ก็แน่ใจสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีการตกลงด้วยสร้างความแน่ใจให้เกิดขึ้นนะครับก็โดยการ ตกลงไปจดทะเบียนสมรสเพื่อเป็นการมอบสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเป็นของขวัญของกำนันในความสัมพันธ์นะครับก็สู่ความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะนำมาจากความนำมาด้วยความสุขออกจากสภาวะของความ เจ็บปวดต่อจิตใจนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้นะครับบางท่านก็หลายๆคนนะครับที่ไพ่ขึ้นมานั้นจะเน้นไปเรื่องของการที่จะเป็นคน แห่งอยู่ในบัลลังก์แห่งความโสดอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งราชินีซื้อเหรียญตั้งเก้าเหรียญตั้งชัสติกนะครับบางคนนั้นนะครับก็ยังเป็นโสดด้วยความที่บางทีก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตลำพังก็ตามนะครับแม้จะไม่มีบุคคลในครอบครัวแต่ก็อยู่แบบสุขอุดมสมบูรณ์นะครับบางคนก็ยังพิจารณาในเรื่องของการสร้างงานสร้างอนาคตสร้างความรุ่งเรืองหรือมีการเลือกยากพอสมควรนะครับหรือใครที่เข้ามาดูแล้วไม่คู่ควรไม่เหมาะสมในการที่จะสานให้เกิดความรักความสัมพันธ์ก็ยังต้อง โสดต่อไปด้วยไม่มีการตัดสินใจเลือกนะครับก็ยังต้องโสดส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการพบรักที่ดีๆเกิดขึ้นก็มานะครับที่จะมาเส้นสายการงานนะครับที่ ก็มาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นและก็มีความรู้สึกที่ดีๆอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นในสู่การแตกใบออกแบบผลิดอกออกผลต่อไปในความสัมพันธ์ที่จะไปสู่ของในอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยการแต่งงานด้วยการใช้ชีวิตร่วมชายคาเดียวกันที่จะเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์ที่ดีๆที่มีคุณค่าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่จะนำมาซึ่งความสุขต่อไปให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักในวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าสิงหาคมนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษก็โดยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ